เธอไม่ดู เธอดูไหม มา เธอเป็นห่วง
Autopilot อยู่
สับสับเข้าเกสการมาเน
มา
อะค่ะ
พี่ชายค่ะ
อ่ะพี่สาว
ตอนนี้เป็นนักแสดงที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเลยค่ะ ตอนนี้ รู้สึกยังไงบ้างคะพี่ชาย
จริง
ดีใจครับดีใจที่ ที่สิ่งที่เราตั้งใจทำมันได้ได้รับการยอมรับมากกว่าเพราะว่ามัน ใครใครก็อยู่ตรงนี้มาแบบ นานแล้วอะจะสามสิบปีแล้ว
ค่ะ
คือโอกาสในการที่เราจะได้รับบทที่มันแบบ มีคุณค่าแบบเนี้ยมันก็น้อยมากๆเลยนะแล้วก็ พอเป็นเป็นบทอยู่ที่อยู่ในเรื่องราวที่คนดูแล้วแบบไป ไปสัมผัสกับเขาได้อะมันยิ่งทำให้มันมีคุณค่าเข้าไปใหญ่เลยการเป็นนักแสดงของชายมันไม่ใช่แบบแค่ พอทำงานแล้วก็กลับบ้านเฉยๆชายยังรู้สึกว่าชายอยากจะทำอะไรที่ มันมีคุณค่ากับชีวิตคนด้วยแล้วแบบไม่นึกไม่ฝันเหมือนกันนะว่าแบบมันจะมี โอกาสที่เราจะได้สร้างคุณค่าดีๆแบบนี้ให้กับให้กับคน แล้วมันแบบ มันมันทำให้เรามีมีไฟในการทำงานมี passion อะไรกลับมาอีกเยอะมากเลยเพราะว่าบังเอิญเหมือนกันนะในช่วงนี้มัน หลายๆอย่างมันออกมารวมๆกันพร้อมๆกัน
เพราะเหมือนเหมือนพี่ชายได้ทำหลากหลายบทบาทไม่ว่าจะเป็นละครเวทีแล้วก็ประจวบกับละคร on air พอดีเลยอย่างนี้เพราะ
ใช่ครับมันก็คือ มันเป็นความท้าทายด้วยแหละที่ ในในช่วงชีวิตเนี้ย มันมีอะไรหลายๆอย่างมันเข้ามาพร้อมๆกันแต่คือไอ้ไอ้การถ่ายทำอะไรต่างๆนี่มันผ่านมา ระยะหนึ่งแล้วเป็นปีแล้วล่ะครับแต่ว่า ผลงานมันออกมาพร้อมๆกันด้วยมันก็เลยให้เห็นความหลากหลายความแตกต่างในเวลาเดียวกันด้วย
ในบทบาทที่เข้ามาในพี่ชายแต่ละครั้งที่พี่ชายต้องใช้เวลาในการคัดหรือกลั่นกรองยังไงบ้าง
ตัดสินใจนานไหมพี่
ทันทีอยู่แล้วครับไม่เคย
ไม่ติดเรื่องบท
รับรับทันทีคือไทยไทยไม่ไม่ได้เป็นคนเลือกงานอยู่แล้วคืออะไรที่เป็นโอกาสที่เข้ามาไทยจะรู้สึกว่าแบบมันมันคือโอกาสเพราะฉะนั้นไทยก็จะ พยายามทำให้ดีที่สุดในในแต่ละหน้าที่ที่ได้รับแต่ว่า ทุกๆครั้งที่ได้มาก็คือโชคดีด้วยว่ามันจะเป็นบทที่ค่อนข้างมีความน่าสนใจแล้วเราก็พยายามที่จะแบบไปหาตัวละครหรือว่าหาอะไรที่มันเป็นเป็นจุดพิเศษของแต่ละตัวให้ออกมาให้มันชัดเจนมากที่สุดครับ
จากการทำงานเองมาทำยังไงให้รู้สึกว่าตัวละครทุกตัวที่ได้รับมันต้องส่งถึงผู้ชมอะครับพี่พี่ชาย
ใช่คือแบบอย่างอย่างที่บอกไปคือไทยก็แสวงหาอยู่ตลอดเหมือนกันว่าไทยจะมีโอกาสได้ทำอะไรที่มันมีคุณค่ากับสิ่งที่เราทำอ่ะคือในหน้าที่ของการเป็นนักแสดงไทยก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าไทยจะทำอะไรให้แบบ ให้มันเกิดคุณค่ากับคนคนอื่นได้นอกจากความบันเทิง แต่มันก็ มีแบบนานๆทีมันจะมีมาสักครั้งหนึ่งที่แบบในครั้งหนึ่งในชีวิตอะที่มันจะเป็นแบบบทบาทหรือว่าจากหน้าที่ของเราจากตัวละครของเราที่มันสร้างความความแตกต่างหรือสร้างความสุขให้คนดูได้มากกว่าแค่ความบันเทิง
มันยัง
บทบาทที่มันค่อนข้างที่จะ impact กับตัวพี่พี่พี่ชายมากก็คือบทบาทของ LGBTQ ในตอนนี้อะพี่ มันกระแสค่อนข้างพี่ชายรู้สึกยังไงบ้าง
มันไทยไทยไทยตอนที่ที่รับตอนแรกอะไทยรู้สึกว่า ไทยต้องระวังมากๆเหมือนกันเพราะไทยไม่อยากจะทำร้ายอะไรตรงนี้เลยไทยรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่แบบละเอียดอ่อนที่มีมันมีคุณค่าถ้าเราสามารถที่จะ
อืม
เผยแพร่ความ ความความ ความรู้สึกจริงๆที่อยู่ คือนอกจากเปลือกนอกที่คนเห็นแล้วจะแบบเขาจะมีมีภาพที่ชัดเจนว่าแบบต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างเนี้ยเราอยากให้เห็นความ ความจริงในใจสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เขาต้องเผชิญจนมาถึงจุดที่แบบ คนเห็นทั่วไปว่าแบบอ๋อเขาเป็นคนอย่างนี้อย่างนี้นะเขาเจออะไรมาบ้าง แล้วแบบ ไทยต้องระวังมากๆและพยายามจะละเอียดอ่อนกับมันให้ได้มากที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เราเราภูมิใจอ่ะที่เราได้ได้ทำหน้าที่ตรงนี้จะมากหรือน้อยแค่ไหนก็ตามแต่ว่าคือแบบเราพยายามทำเต็มที่ที่สุดแล้ว
พี่จ๋าว่าไงบ้างครับกับมีการกับเรตติ้งที่มันแบบถล่มทลายตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งเลยเออ
สูงขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ชาย
ทำเรตติ้งสูงให้กับ
สูงขึ้นเรื่อยๆเลย
คือนี่คือดีใจกับทุกๆคนด้วยดีใจกับคนที่ทำงานดีใจกับความตั้งใจของทุกๆคนคือมันเริ่มจากบทด้วยแหละบทมันคือ มันคือหัวใจของทุกอย่างและทำให้รู้สึกว่าแบบ คือความตั้งใจของคนเขียนบทของคนที่ที่ทำงานตรงนี้ของพี่จ๋าเนี่ย
ค่ะ
มันมีคุณค่ามากๆเพราะว่ามันเริ่มจาก
อืม
เจตนาที่แบบอยากจะถ่ายทอดสิ่งที่ดีตรงนี้ออกมามันไม่ใช่แค่เรื่องการเผยตีแผ่อะไรแต่มันคือความตั้งใจอยากให้ให้ ที่เขาใช้คำว่าฮีลใจอ่ะ
ค่ะ
คือมันคือความสดใสมันคือความดีมันคือความใจดีมันคือ สิ่งที่ทุกคนควรจะมีแล้วแบบบางทีคนอยากจะไปตรงนั้นแต่หาหาทางไปไม่เจอ
อืม
มันถึงได้มีแบบ ร้านเวทมนต์ในหัวใจ คือถ้าถ้าถ้ามี
<laughs>
มันไปได้แต่ว่าทุกคนต้องหาทางไปกันเองมันมันไปได้ยากแต่ว่าถ้าไปถึงแล้วมันจะมีมีพลังพิเศษให้ทุกๆคนได้เอาออกมาใช้ได้จริง
ครับ
เออ
ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นนักแสดงตีบทบาทยอดเยี่ยมแล้วแต่หลายคนจัดอันดับแล้วว่าปีนี้พี่ชายอาจจะต้องกวาดรางวัลครับเอออันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับพี่ชาย
กว่ารางวัลเลย คือใจใจว่าคุณค่าของมันที่ที่ได้มาน่าจะจากจากสิ่งที่ feedback ที่ว่ามากกว่าคือการที่คนได้ ได้สิ่งดีๆได้ความรู้สึกที่ดีได้ฮีลใจตัวเองจากการได้ดูละครตรงนี้แล้วมันไปต่อยอดให้ให้เขาสามารถที่จะมี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหรือว่ามีทางออกให้กับชีวิตที่แบบสดใสมากขึ้นอันนั้นคือสิ่งที่ที่เป็นที่สุดแล้ว
ถือว่าเป็นประสบการณ์เอ้ยประสบความสำเร็จกับเรื่องการแสดงในรอบสามสิบปีของเราเลยไหมเป็นรางวัลรางวัลใหญ่ในชีวิตเราเลยไหม
อย่าง
คิดว่าใช่คิดว่าเป็นเป็นเป็นโอกาสหนึ่งในครั้งเดียวในชีวิตอ่ะหนึ่งในน้อยครั้งในชีวิตที่จะสามารถที่จะ มามีโอกาสได้รับบทบาทแบบนี้แล้วมันมี มันมีความหมายขนาดนี้
อย่างครั้งนี้
ถ้าถ้าอยากจะให้เครดิตอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะของเรื่องเนี้ยพี่ชายอยากให้อะไรอะคะ
บทเลยครับมาจากพี่จ๋าเลยครับพี่จ๋ายศินีครับคือบทเนี้ย พี่จ๋าคือ เอามาบอกว่าอยากให้ชายเล่นเนี่ยชายไม่ได้ไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะต้องเป็นบทที่ ขนาดขนาดเนี้ยแต่ว่าแบบคือ
เออ
พี่จ๋าเป็นคนให้โอกาสจริงๆคือจริงๆแล้วไทยเริ่มกับอาจิ อาจิมยุรชาติอ่ะก็คือเป็นคนให้โอกาสครั้งแรกในการเข้ามาในวงการเนี้ยแล้วก็ยังต่อยอดมาถึงพี่จ๋าที่เป็นรุ่นลูกแล้วที่ยังแบบยังเห็นคุณค่าในในสิ่งที่ไทย จะทำให้ได้อยู่ก็เลยแบบเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตแล้วที่ได้ได้มายืน
อย่างบางคนมองว่า
เวลาการเล่นแสดงที่มันเล่นแบบเนี้ยพี่พี่พี่ชายมีติดแล้วมีอินกลับไปถึงที่บ้านบ้างไหม
บ้านอ่า
เพราะหลายคนแบบคาดหวังแล้วแบบเขา
ชายไม่ได้อินอย่างเดียวนะชายเอากลับบ้านไปเลยอ่ะ
<laughs>
แต่งตัวแบบวันวันไหนที่มีโชว์นี่แบบขอขอกลับบ้านเราพาเอากลับบ้าน
จริงเหรอจริงเหรอพี่พี่
เอาหน้านี้กลับเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไปแล้ว ใช่เอาหน้านี้กลับไปแล้วให้ไปลูก
ตกใจไหมครับ
ลูกเห็นปั๊บแล้วเขาอึ้งอยู่แป๊บนึง
ให้
พ่อสวย
อ่า
คือแบบมัน เราภูมิใจกับสิ่งที่เราทำแล้วเราอยากจะให้ลูกได้สัมผัสด้วยว่าการที่พ่อออกไปนอกบ้านทุกๆวันเนี่ยพ่อไปทำอะไรและอยากจะให้เขาเห็นความความตั้งใจของเรา
อันนี้ที่ไม่เกี่ยงรับบทเป็นเพราะว่าเราต้องเป็นผู้นำในด้านเรื่องครอบครัวใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับอันนั้นถูกต้อง
อ่า
<laughs> คือพอด้วยด้วยด้วยความที่เราสร้างครอบครัวขึ้นมาแล้วเนี่ยมีความรับผิดชอบอะไรต่างๆไทยก็แบบอยากจะให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุดไทยก็แบบเราต้องขยันต้องขยันแล้วล่ะเราต้องทำงานเยอะๆอะไรเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันมันก็เลยกลายเป็นว่าเราการที่เราออกไปทำงานข้างนอกมันก็เป็นการดึงเวลาเราจากลูกไปด้วยเหมือนกันมันก็ขัดแย้งกันนิดนึงแต่ว่าทำตอนนี้ก่อนทำให้ให้ให้ได้เต็มที่แล้วแบบอย่างน้อยให้คือไทยพยายามที่จะให้ลูกมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยตลอด
อืม
อย่างที่แบบเอาเอา เอาชุดเอาอะไรกลับมาให้ลูกดูหรือแม้แต่ละครเวทีก็พาเขาไปที่เวทีด้วยคือเขาจะได้ ได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำได้รู้ว่าแบบที่พ่อเหนื่อยที่พ่อทำเนี่ยคือทำเพื่ออะไร
ทำไมเราอยากให้เขาซึมซับในเรื่องนี้ครับพี่พี่พี่ชายเพราะว่าอยากจะดันเขาเข้าในวงการนี้
อ่า
การหรือเปล่า
ด้วยหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าอยากให้เขาเข้าในวงการแต่แค่อยากให้เขารู้ว่ามันมีสิ่งดีๆ ที่อยู่ในในสิ่งที่เราทำอยู่เพราะว่า
อืม
อย่างอย่างละครเนี่ย ไอ สิ่งที่เราสื่อสารกันอยู่มันคือสิ่งที่แบบ มันเป็นเมสเสจที่มีคุณค่ามากอยากให้เขาได้รับรู้และรู้สึกว่าแบบมันนี่นี่คือสิ่งที่เขาควรที่จะรู้และควรที่จะสืบต่อไปอย่างไปละครเวทีเวลาชายไปละครเวทีชาย ได้รับ energy ที่มันวิธีการทำงานที่มันแบบคนที่อยู่ทำงานด้วย passion อะไรต่างๆเนี่ย มันมีคุณค่าขนาดไหนก็อยากให้เขาไปเห็นเหมือนกันว่าแบบไม่ว่าเขาจะเลือกที่จะไปทำงานในอาชีพอะไรในอนาคตก็อยากให้เขามี passion ในการในสิ่งที่เขาทำแบบนี้เหมือนกัน
เห็น moment ตอนอยู่ในห้องแต่งตัวก็ร้องให้เขาฟังให้เขาได้ยินไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่อันนั้นคือแบบมัน อยากให้เขาได้ซึมซับแบบว่าแบบเนี่ยนี่คือคนที่แบบ คนที่ทำด้วยความด้วยใจจริงๆ
แล้วมีแววไหมครับสำหรับลูกเราในสายตาเราณตอนนี้ครับ
อย่าง
เป็นไปได้เหมือนกัน
เออเป็นไปได้ในด้านด้านงานแสดงใช่ไหมครับ
เด็กกัน ในการแสดงเป็นไปได้เหมือนกันแต่ก็คือแล้วแต่เขาใช่ใช่ไม่ได้บังคับว่าเขาจะต้อง ต้องเลือกทางไหนหรือว่าทำเหมือนเรา
อ่าพี่วิกกี้ว่ายังไงบ้างคะพี่วิกกี้เขา
พัน เออพยายาม support ยังไง
ภูมิใจในตัวสามีคนนี้ไหมครับ
เห็นเห็นเห็น
กี้เป็นคนที่แบบกรี๊ดมากที่สุดตอนที่รู้ว่าจะได้เล่นบท แอล จี บีทีคิว
อ๋อเหรอ
เขาแบบคือไปหาทำการบ้านมาให้ต้องมีคุณแม่
ทำการบ้านให้สามีเหรอ
ต้องใช่ไปทำการบ้านต้องมีคุณแม่ต้องมีไอดอลหรือแบบถ้ายุคนี้ต้องเป็นบียอนเซ่ต้องเป็นอะไรคือ
เออ
อ่า
แล้วก็ไปหา reference มาให้แบบท่าทางการยืนการเดินการเต้นอะไรทุกอย่างคือแบบตื่นเต้นมากจนทุกวันนี้เขานั่งคือแบบชายกลับบ้านมาตอนดึกๆหลังละครเวทีเขาก็ยังนั่งดูละครย้อนอยู่อีกนะ
อ่า อ่า
แล้วเขาก็ภูมิใจนะก็แบบโอ้
ตอนนี้ก็
คือเขาเป็น
happy
คือเช็คเช็คกระแสให้เลยใช่ไหมครับ
คนเทรนเองทุกอย่าง
เป็นคนเช็คกระแสให้เพราะเขาเป็นคนแบบบิวให้ตั้งแต่แรกแล้ว
ขอให้พี่วิกกี้ตัดชุดเลยครับเพื่อรอไปงานรับรางวัลเลยครับ
เออ
เรียกว่านอกจากจะประสบความสำเร็จในเรื่องของคนดูแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของครอบครัวด้วยใช่ไหมพี่ชายที่ทำให้ครอบครัวภูมิใจในตัวด้วย
ใช่นั่นคือ ทุกวันนี้คุณแม่ก็โทรมาหาน้าๆคนรอบข้างญาติพี่น้องอะไรต่างๆก็โทรมาบอกว่าเนี่ยมีคนโทรมาชมตลอดเลยนะนั่นนั่นคือความภูมิใจของ ของเราด้วยเพราะคือทำให้ ทำให้พ่อแม่ทำให้ญาติพี่น้องเราภูมิใจในในสิ่งที่เราทำกับลูกอะไรอย่างเงี้ยมันคือแบบที่สุดแล้วอะ
อืม ตอนนี้คือเหมือนพี่ชายเหมือนถูกยกเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ยกจิตวิญญาณทุกอย่างให้กับการแสดงเลยเหมือนกันใช่ไหมครับพี่ชายมองอย่างนี้ยังไงบ้างอะคะ
คือจริงๆแล้วชายชายเป็นอย่างนั้นมานานแล้วชาย เหมือนชายพอวันที่ชายหาทางเจอว่านี่คือสิ่งที่ชายรักที่ชายศรัทธาจริงๆแล้วชายก็ทุ่มให้กับตรงนี้หมดเลยแต่มันก็มันก็จะมีขึ้นลงบ้างบางทีมันอาจจะ
อืม
ห่างหายไปแต่ว่ามันอยู่ที่โอกาสด้วยแหละแล้วมันแบบทุกอย่างมันมาประจวบเหมาะช่วงนี้พอดี
สุดท้ายแล้วมันมีเป้าหมายสูงสุดไหมครับพี่ของการทำอาชีพนักแสดงของพี่ชายเอง
ชายว่าชายถึงแล้วอะ
อืม
<laughs> คือได้ได้ทำในได้มีผลงานที่มันมีคุณค่าอันนั้นคือที่สุดละเพราะว่ามันนอกจากให้ความบันเทิงแล้วมันยังมีคุณค่าทางจิตใจหรือว่ายกระดับความรู้สึกของคนได้นั่นคือ
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่ใฝ่หานั่นคือสิ่งที่แบบเป็นสูงสุดของของอาชีพแล้ว
อืม มันไม่ใช่รางวัลไม่ใช่อะไรใดๆก็แล้วแต่อืม
แต่ถ้าได้รางวัลก็ถือว่าดี
เป็นกำไรเป็นกำไร
ดีสิครับ
เป็นกำไรกับในการแสดงของเราได้ครับพี่ชายพี่ชายอยากขอบคุณไหมที่คนแบบสนับสนุนผลงานเราในเรื่องช่วงนี้ให้
<laughs> อืม
ชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ชาย
ได้เห็นหน้าจอกันบ่อยมาก
คืออยากอยากจะกราบขอบพระคุณทุกๆคนจริงๆครับที่ที่ที่เห็นคุณค่ากับสิ่งที่เราทำมากกว่าเพราะอย่างที่บอกไทยทำมานานแล้วครับแล้วก็รู้สึกจะสามสิบปีนะ
อืม
เออ มันมันเป็นโอกาสอะที่ที่ทำให้ เราได้ภาคภูมิใจกับอาชีพของเราในสิ่งที่เราทำบทบาทของเราแล้วก็คือการยอมรับการได้สิ่งเสียงตอบรับที่ที่แบบท่วมท้นแล้วใจแบบนั่งดูนั่งฟังอยู่คนเดียวแล้วใจก็แบบ
อ่า
<laughs> มันมันปลื้มใจมันมีความสุขที่สุดแล้วครับกราบขอบพระคุณทุกๆคนมากครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ชายเหมือนจะร้องไห้เลยอ่ะ
ไม่ พี่ชายเหมือนขึ้นรับรางวัลแล้วอะ
เออ
รับรางวัล
เหมือนขึ้นเหมือนขึ้นรับรางวัล
พี่ชายจะร้องไห้จริงเลย
อันนี้วันอันนี้วัน